รวม 3 แอปเปลี่ยนสีท้องฟ้า ฟรี ใช้ง่าย ใครๆก็ทำได้ค่ะ ช่วงนี้เราก็เข้าสู่หน้าฝนกันแล้วนะคะ เรียกได้ว่าฝนแทบจะตกวันเว้นวันใหม่เชื่อว่าทุกคนน่าจะเจอปัญหาเดียวกับใหม่ บางวันเนี่ยที่ตั้งใจแต่งตัวแต่งหน้าจะออกไปถ่ายรูปข้างนอกใช่ไหมไปคาเฟ่บ้างไปต่างจังหวัดบ้าง แต่ฟ้าฝนไม่เป็นใจค่ะทุกคนท้องฟ้าบูดถ่ายรูปออกมายังไงก็ไม่สวยสักทีเป็นแบบนี้ใหม่ก็หงุดหงิดเหมือนกันนะ วันนี้ใหม่ก็เลยรวบรวมมาให้ค่ะทั้งหมด 3 แอปฟรีที่สามารถเปลี่ยนสีท้องฟ้าได้ ไม่ว่าอากาศจะเป็นยังไงเราก็จะมีรูปที่สวยปังแน่นอนค่ะ ซึ่งทุกแอปที่ใหม่เลือกมาให้อ่ะเพื่อนๆก็สามารถโหลดได้ทั้งใน iOS และ Android เลย จะมีแอปอะไรบ้างไปดูกันค่ะ แอปแรกของเรานะคะก็คือ Picnic ค่ะ แอปนี้เขาเป็นแอปสำหรับการเปลี่ยนสีท้องฟ้าโดยเฉพาะทำให้เวลาการใช้งานของเขาเนี่ยทำง่ายมากๆทุกคน ใครที่อาจจะไม่เก่งเรื่องการแต่งรูปสามารถใช้แอปนี้ได้แน่นอนนะคะ วิธีการแต่งรูปของเขาเนี่ยเราก็เปิดไปที่ตัวแอป แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการได้เลย หลังจากนั้นเพื่อนๆก็เลือกได้เลยนะคะ ว่าอยากได้ท้องฟ้าแบบไหน สมมุติว่าใหม่เอาท้องฟ้าเป็นอันนี้เนี่ยเขาก็จะสามารถปรับได้ 2 อย่างนะ อันแรกก็คือปรับความเข้มของท้องฟ้าค่ะ กับอันที่ 2 ก็คือปรับความเข้มของฟิลเตอร์ในภาพ เวลาใหม่แต่งเนี่ยก็จะลดความเข้มฟิลเตอร์ลงนะ แล้วก็จะเลือกท้องฟ้าไว้อยู่ประมาณกลางๆค่ะ ก็จะได้รูปออกมาประมาณนี้เลย แต่ด้วยความที่แอปของเขาเนี่ยใช้งานง่ายมากๆนะคะ ทุกคนเขาก็เลยจะมีข้อสังเกตตอนที่ใหม่ใช้จริงอยู่บ้าง อย่างแรกเลยก็คือเวลาที่ตึกหรือว่าตัวเสื้อของเราเป็นสีฟ้า บางทีเขาจะจับว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นท้องฟ้าไปด้วยค่ะ อย่างที่2เนี่ยก็คือแอปนี้จะไม่เหมาะกับท้องฟ้าที่มืดมากๆนะคะ เพราะว่าเขาจะหาท้องฟ้าของเราไม่ค่อยเจอ และข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือตัวท้องฟ้าของแอปเนี่ยเราจะไม่สามารถขยับเปลี่ยนมุมองศาได้ ถ้าเพื่อนๆใช้บ่อยๆ ก็ระวังจะโปะนะคะ หรือว่าระวังรูปของเราเนี่ยจะไปมีท้องฟ้าเดียวกับเพื่อนค่ะ 2. Lightleap แอปนี้เพื่อนๆ หลายๆ คนน่าจะเคยได้ยินผ่านหูผ่านตากันมาบ้างนะคะ เพราะว่าเขาก็เป็นอีกหนึ่งแอปเปลี่ยนท้องฟ้าที่คนนิยมใช้แล้วก็ใช้งานได้ดีแหละ จากการที่ใหม่ใช้ดูก็รู้สึกว่าเขาเปลี่ยนท้องฟ้าได้เนียนนะคะ ที่สำคัญเขามีเครื่องมือต่างๆ ให้เรากดเล่นได้เยอะเลย เวลาที่เพื่อนๆเข้ามาในแอปนะคะ ก็ให้ไปกดคำว่า Sky ได้เลย แล้วก็เลือกท้องฟ้าที่ต้องการได้เลยค่ะ อย่างใหม่ก็จะชอบเลือกท้องฟ้าอันนี้นะที่ชื่อว่า Blue Sky เวลากดเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถกดไปที่จุด 3 จุดเพื่อตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะคะ เพื่อนๆสามารถปรับความเข้มความสว่างของท้องฟ้าได้ แล้วเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถขยับท้องฟ้าไปซ้ายหรือว่าไปขวาก็ได้ค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะช่วยในการเพิ่มความเนียนของเรานะคะ รูปที่เราเปลี่ยนท้องฟ้า 10 รูปเนี่ยจะได้ก้อนเมฆไม่เหมือนกันจะได้ไม่โปะเนอะและที่ใหม่แนะนำให้ใช้ Blue Sky นะคะ เพราะว่าเขาจะมีปุ่มที่ชื่อว่า Random เราก็สามารถกด Random ได้นะคะ ก้อนเมฆเขาก็จะขยับที่ไปเรื่อยๆ ก็จะช่วยเพิ่มความเนียนของภาพให้กับเราค่ะ ซึ่งเวอร์ชันที่ใหม่ใช้เนี่ยเป็นเวอร์ชันฟรีท้องฟ้าที่เขาให้เราเลือกได้ก็อาจจะมีไม่เยอะมากนะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้ท้องฟ้าได้ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นการจ่ายเงิน subscription เอาค่ะ แต่ส่วนตัวใหม่มองว่าใช้เวอร์ชันฟรีก็เพียงพอแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัวแอปเขาก็ยังมีพู่กันกับยางลบให้เราด้วยนะเผื่อจุดไหนที่เขาตกหล่นไปเพื่อนๆก็สามารถระบายเก็บรายละเอียดพื้นที่ท้องฟ้าได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ แอปที่ 3 ของเรานะคะ ชื่อว่า Mix ค่ะ แอปนี้ใหม่เพิ่งลองโหลดมาเล่นไม่นานแต่ก็รู้สึกว่าเขาสามารถปรับท้องฟ้าของเราได้ออกมาสวยเนียนไม่โป๊ะ ที่สำคัญเวอร์ชันฟรีของเขามีท้องฟ้าให้เลือกเยอะค่ะ นี่นะคะใหม่จะเลือกเป็นรูปนี้นะ เพื่อนๆก็กดเข้าไปที่คำว่า Magic Sky แล้วก็เลือกท้องฟ้าที่ต้องการได้เลยค่ะ อย่างใหม่ก็จะขอเลือกเป็นท้องฟ้าอันแรกเลยละกันนะคะ ก็สามารถเข้าไปปรับรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Advanced Setting นะ สิ่งที่ใหม่รู้สึกว่าเป็นเอกลักษณ์แล้วใหม่ก็ชอบนะ ก็คือเขาจะมีกรอบสี่เหลี่ยมล้อมรอบท้องฟ้าให้เราค่ะ เราสามารถจับท้องฟ้านะคะ ขยับไปซ้ายไปขวาจะขยับองศาจะย่อจะขยายได้หมดเลย อันนี้เนี่ยก็จะเพิ่มความเป็นธรรมชาติให้กับรูปเรานะ ท้องฟ้าเราก็จะได้ไม่เหมือนกันทุกรูปค่ะ เราก็รู้สึกว่าเขาควบคุมได้ง่ายดีก็จะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย นอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังสามารถปรับความเข้มของสีท้องฟ้าได้ละเอียดเลยค่ะ และเขาก็ยังมีปุ่มให้เราเพิ่มแล้วก็ลบท้องฟ้าส่วนเกินได้ด้วยค่ะ หลังจากปรับเสร็จแล้วนะคะ รูปที่ได้ออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ และแอปนี้เนี่ยเขามีลูกเล่นให้เล่นเยอะด้วยนะทุกคน เขาไม่ได้มีแค่ท้องฟ้าอย่างเดียว ใหม่ลองเลื่อนดูเนี่ย บางทีนะคะ ถ้าใครอยากจะเติมพลุวันเกิดเติมโคมลอยเขาก็มีให้เราเลือกเหมือนกัน ยังไงเพื่อนๆก็ไปลองโหลดมาเล่นดูกันได้เลยค่ะ และอีกหนึ่งแอปที่ใหม่ขอแถมมาให้นะคะ นั่นก็คือ Snapseed อันนี้เนี่ยเป็นแอปคู่บุญสารพัดประโยชน์ของใหม่นะ แต่ว่าแอปนี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่มสีเพิ่มความสดใสให้กับท้องฟ้าของเราค่ะ อย่างเช่นเพื่อนๆไปถ่ายรูปมาอยู่แล้วท้องฟ้าสวยอยู่แล้วประมาณนึง หรือว่าเอาไปถ่าย Vanilla Sky มา แต่อยากจะแต่งต่อให้สีเขาเข้มขึ้นชัดขึ้นแอปนี้ก็จะตอบโจทย์มากเลยค่ะ เวลาเราเลือกนะ อย่างสมมติใหม่เลือกมาเป็นรูปนี้ใช่ไหมก็จะกดไปที่ selective ค่ะ แล้วเพื่อนๆก็เอาวงกลมไปจิ้มได้เลย เขาสามารถย่อขยายพื้นที่ต่างๆได้นะคะ ว่าอยากจะให้พื้นที่ในการปรับของเราครอบคลุมมากแค่ไหน แล้วเราก็สามารถเลือกปรับความสว่าง ปรับ contrast ปรับ saturation ได้เลยนะ ก็เลื่อนไปขวาก็จะเป็นการบวก เลื่อนไปซ้ายก็จะเป็นการลบค่ะ เดี๋ยวใหม่ลองแต่งให้ดูไวๆ ภาพที่แต่งเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะ ภาพ before จริงๆ ก็มีสีสันอยู่แล้วแหละ แต่เวลาแต่งเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะเห็นว่าสีสันมันสดใสขึ้นตามนี้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ app เปลี่ยนท้องฟ้าที่ใหม่เอามาฝากกัน แต่ใหม่ก็ยังมีทริคเล็กน้อยมาฝากนะ ก็คือภาพที่เพื่อนๆจะเอามาแต่ง ควรจะเป็นภาพที่ไม่รกจนเกินไปค่ะ เพราะถ้ามีต้นไม้สูงๆ หรือว่าเสาไฟรกๆเนี่ย จุดนั้นเวลาแต่งออกมาแล้วภาพก็จะออกมาไม่ค่อยเนียนอาจจะทำให้ดูโป๊ะได้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้ของใหม่นะคะ จะช่วยให้เพื่อนๆมีรูปลงโซเชียลที่สวยขึ้นปังขึ้นเป๊ะขึ้น แล้วต่อไปวันฟ้าหม่นก็จะไม่ใช่อุปสรรคของเราอีกต่อไปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะ หรือว่าจะแชร์ไปบอกเพื่อนๆก็ได้เหมือนกัน และถ้าอยากให้ใหม่มาแชร์เทคนิคการแต่งภาพอะไรอีกก็บอกกันได้นะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ วันนี้ใหม่ไปก่อนแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการลงรูปและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยีค่ะ บ๊ายบาย